ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกครั้งเนี่ยสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Maple อีกแล้วสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาไขข้อข้องใจนะว่าอาวุธค้อนพลังเทพเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่ใช้ค้อนตัวนี้มาหรือไม่นะฮะเห็นหลายๆคนถามกันเนาะซึ่งคุณผู้ชมดูของผมไว้เลยนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ดองไว้เลยนะฮะมันแปลว่าอะไรไม่ใช่ว่ามันแปลว่าไม่มีนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราเนี่ยถ้าไม่เห็นกิจกรรมมันตรงๆตัวนะฮะแล้วก็ทางบอร์ดเนี่ยเขาประกาศกิจกรรมชัดเจนแล้วอ่ะมันไม่มีอ่ะก็คือไม่มีนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะบางคนเนี่ยดองไว้เยอะมากคือเอาจริงๆนะครับถ้ามันจะมามีช่วงตลบแรงตอนหลังเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้มันไม่มีเนาะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆอ่ะมันไม่มีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อัพในส่วนนี้นะบอกเลยว่าค่าพลังที่เราจะได้จากส่วนนี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากๆคุณผู้ชมดูดิผมอัพมาเนี่ยค่าพลังโบนัสโจมตีนะฮะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเยอะไหมเยอะมากนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะอาวุธเทพเราเนี่ยถ้าอัพแล้วนะฮะมันจะได้เปอร์เซ็นต์การใช้เนี่ยที่สูงถึงขนาดนี้นั่นแหละคุณผู้ชมบางทีนะครับมันอาจจะมีการตลบตะแลงเอามาทีหลังก็ได้แต่ว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยหนึ่งเดือนที่เขาประกาศออกมามันไม่มีในส่วนของกิจกรรมใช้ค้อนพลังเทพดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าใช้ไปเลยดีกว่าการพัฒนาตัวให้เก่งในตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นเป็นอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม พี วี พี กิจกรรมอะไรก็ตามนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายแล้วได้รับของรางวัลณตอนนี้เลยแต่ถ้าเราไม่อัพเนี่ยเราสู้ใครไม่ไหวก็ไม่รู้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าถ้าสู้ไม่ไหวอ่ะแปลว่าเรายังขาดการทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งไปซึ่งในจุดนี้สำคัญมากๆนะฮะถ้าคนที่ดองไว้แล้วไม่ได้อัพเนี่ยมันจะมีความเก่งที่ช้ากว่ามากเล่นกิจกรรมตีบอสก็ได้แต้มน้อยนะฮะก็ได้ในส่วนของรางวัลน้อยตีกิจกรรมอันดับนะฮะก็ไม่ได้ในส่วนของรางวัลที่มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่ามันมีไหมแบบชัดเจนเลยผมก็จะขอตอบแทนคุณผู้ชมเลยนะว่าสำหรับกิจกรรมค้อนพลังเทพเนี่ยในช่วงเวลาเวลาหนึ่งเดือนนะฮะระยะเวลาหนึ่งเดือนเลยเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมส่วนนี้แน่นอนนะแต่ว่าหลังจากเนี้ยถ้าเขาจะใส่ลงมาเนี่ยมันก็คงอาจจะเป็นไปได้แต่ถามว่าเขาจะใส่มาหรอในช่วงหลังนะครับผมว่ามันไม่น่าจะมามันน่าจะล็อกกิจกรรมไว้แล้วว่าเป็นกิจกรรมอะไรยังไงประมาณไหนซะมากกว่างั้นก็แปลว่าในส่วนนี้นะครับมันก็ไม่น่าจะมาตามที่เขาบอกนั่นแหละคือคุณผู้ชมเล่นไปเลยนะฮะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยระยะเวลาสิบสี่วันเท่านั้นเองคุณผู้ชมแล้วในช่วงระยะเวลาสามสิบวันไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยค้อนพลังเทพมันจะมีให้เราใช้ไหมแบบว่าติดกิจกรรมถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันจะมาหลังจากสามสิบวันนี้นะฮะที่เขาปล่อยปฏิทินกิจกรรมมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยถ้ามันต้องรอถึงขนาดนั้นหรือว่าเกินไปหรือว่ารอแล้วมันไม่มาเนี่ยเท่ากับคุณผู้ชมเนี่ยจะเล่นยากเลยนะฮะเล่นยากตั้งแต่ต้นน่ะคือกิจกรรมค้อนน่ะมันจะมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะเออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจะเริ่มอัพได้เนี่ยน่าจะช่วงประมาณวันที่ สิบ หรือวันที่ เก้า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าใช้เยอะมากๆ แล้วก็เห็นผลมากๆเนาะดังนั้นนะถ้าคุณผู้ชมจะรอนะฮะลุ้นว่ามันจะมาหลังจากวันที่ สามสิบ ว่ามันจะมีให้เราใช้หรือไม่นะฮะก็สามารถที่จะดองรอต่อไปได้ในส่วนตัวของผมผมคงไม่ดองรอแล้วแหละผมรู้แล้วว่ากิจกรรมในช่วงระยะเวลา สามสิบ วันนี้มันไม่มีกิจกรรมค้อนเป็นแน่นะฮะแล้วก็ไม่น่าจะมาด้วยคุณผู้ชมผมดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นระบบที่ไม่น่าจะเอาเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะมันก็อาจจะเป็นไปได้หลัง สามสิบ วันเหรอถ้าเขาจะเปิดเผยเขาต้องเปิดเผยตั้งแต่แรกๆนะฮะเปิดเผยติดต่อกันเลยเพื่อเป็นแนวทางเนาะดังนั้นทางตัวเกมเนี่ยหรือว่าทางผู้พัฒนาเกมนะฮะเขาก็อาจจะปล่อยในส่วนของ แผนการกิจกรรมมาให้นะฮะคือกิจกรรมที่ผ่านมาที่คุณผู้ชมพลาดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยนะฮะเขาเนี่ยปล่อยมาก่อนที่เกมเนี่ยมันจะเปิดอีกนะคุณผู้ชมปล่อยมาก่อนนะฮะให้ดูเป็นแนวทางก่อนแต่เราไม่ได้ไปอ่านกันไงเออดังนั้นจะบอกว่าเฮ้ยเกมทำเสียเออเพิ่งใช้ของไปแล้วก็เพิ่งแบบมาที่จริงแล้วเราไม่ได้ไปดูนะฮะในเพจเขาว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับเป็นแนวทางอะไรยังไงบ้างนี่แหละมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระบบอาวุธเทพนะฮะไม่น่าจะมาลงกิจกรรมแล้วก็จะใช้เลยดีไหมพี่ใช้ไปเลยคุณผู้ชมมันใช้แล้วคุ้มนะถ้าคุณผู้ชมจะพังเนี่ยผมต้องพังไปก่อนคุณผู้ชมเป็นแน่นะฮะคุณผู้ชมอาจจะใช้สักนิดนึงแล้วก็ดองไว้สักสี่ห้าพันก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ว่ามันเห็นผลนะอัพขั้นหนึ่งคือเห็นผลสุดๆไปเลยนะในเรื่องของพลังต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยละกันเนาะเนี่ยนะฮะสำหรับกิจกรรมอาวุธเทพเนี่ยผมก็ได้บอกคุณผู้ชมแล้วว่าในช่วงระยะเวลา สามสิบ วันมันไม่มีมาเป็นแน่นะฮะคุณผู้ชมจะอดทนรอหลังจาก สามสิบ วันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะลำบากนิดนึงซึ่งในส่วนตัวของผมเองนะผมขอใช้ดีกว่าเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิด สิบสี่ วันนะครับจะต้องทนรออีก สิบหก วันเพื่อลุ้นกิจกรรมว่ามันจะมีไหมเนี่ยก็คงไม่เอาดีกว่านะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าใช้ใช้ไปเลยดีกว่าเนาะในส่วนตัวดังนั้นคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่ต้องถามกันอาจจะมาในคลิปนี้ก็อาจจะรู้ว่าเฮ้ยพี่เขาไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะเข้ามาแล้วก็เฮ้ยอ๋อมันจะเป็นประมาณนี้อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ